สวัสดีค่ะ พบกับเบลล่าค่ะ นิสสันเบลล่านะคะ วันนี้เบลล่ามีรถตัวใหม่มาแนะนำกับทุกๆคนได้ดูกันค่ะ ก็คือ All New Navara นะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าตัว All New Navara ตัวนี้มีอะไรที่เปลี่ยนไปจากเดิมบ้างกับตัว 2021 นี้นะคะ เดี๋ยวไปติดตามกันค่ะ ค่ะ แล้วเรามาเริ่มจากด้านหน้าของตัวรถคันนี้เลยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เป็น Navara ตัว SL นะคะ ซึ่งเป็นตัวเริ่มต้นของตัวกระบะแคป Navara นั่นเองค่ะ ก็คือด้านหน้าที่เปลี่ยนไปแน่นอนค่ะ ตัวกระจังหน้าใหม่ที่เป็น interlock สีดำด้าน ซึ่งหน้าใหญ่มากก็คือทำให้ดุดันขึ้นบึกบึนขึ้นสำหรับนาวาร่าใหม่นี้นะคะ ข้อดีของตัวกระจังหน้าใหม่ก็คือมีช่องระบายอากาศที่ดีขึ้นนะคะสำหรับตรงนี้แล้วก็สวยจริงๆค่ะ คันนี้นะคะ เราได้มีการแต่ง สวยๆให้ลูกค้าได้ชมกันด้วยค่ะ ว่านาวาร่าของเราก็สามารถแต่งหล่อแต่งซิ่งได้เหมือนคนอื่นเช่นเดียวกัน เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าแต่งแบบไหน อย่างแรกเลยค่ะกับแม็กตัวนี้ เราได้ทำการเปลี่ยนแม็กให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้จะเป็นแม็ก7ก้านค่ะ ขอบแดงแบบนี้เลยค่ะ ไซส์ 18 นิ้ว ตัวนี้เป็นแม็ก 18 นิ้วนะคะ ซึ่งทำให้ตัวรถเนี้ยดูหล่อขึ้นสวยขึ้นทันตาเห็นเลย ค่ะและด้านท้ายของคันนี้นะคะ เรายังแต่งใส่ค้ำหลบป้ายให้ลูกค้าด้วยค่ะ เพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับกระบะคันนี้ แล้วก็ส่วนของท่อค่ะ ตัวนี้เราเปลี่ยนท่อให้ใหม่ด้วย แบบสายซิ่งจริงๆเลย เหมาะกับสายซิ่งจริงๆเลย ดูได้เลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลย และด้านในของนาวาร่าคันนี้ค่ะ ก็ได้ปรับสีใหม่ เปลี่ยนเป็นเบาะผ้าสีดำตัวนี้ เป็นลายเดียวกับตัว Pro 4X กันเลยทีเดียวค่ะ ก็คือเพิ่มความสปอร์ตมากขึ้นให้กับภายในนะคะ หน้าจอเอง หน้าจอที่เขาให้มาตอนนี้ก็คือสามารถลิงก์กับ Apple CarPlay ได้ด้วยค่ะ และสำคัญอีกจุดหนึ่งที่เราได้ดีไซน์ใหม่ก็คือพวงมาลัยค่ะ อันนี้คือตัวดีไซน์ใหม่แล้ว สวยขึ้น สปอร์ตขึ้นค่ะสำหรับภายในค่ะ และคันนี้นะคะก็ยังมีแอร์ด้านหลังด้วยนะคะ ซึ่งทำให้ห้องโดยสารด้านหลังก็เย็นมากยิ่งขึ้นค่ะ อันนี้คือจุดเด่นเลย และลูกค้าท่านไหนที่สนใจตัว New Navara ตัวนี้นะคะ หรือว่า Navara ทุกรุ่นเลยที่มีตอนนี้ ก็สามารถสอบถามมาได้ที่เบลล่าได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage ของเบลล่าเอง Channel YouTube ของเบลล่า แล้วก็เพจมาดามพาซิ่งนะคะ ยังไงแล้วสอบถามกันเข้ามาเยอะๆนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ